่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพิโยคาวจร์ทั้งหลาย,ลย,าย,ลายสำหรับวันนี้ก็อยาขอนำเอาเรื่องเรื่องของธรรมิกาอุบาสกมาเล่าสู่กันฟังต่อไปความจริงเรื่องธรรมิกาอุบาสกนี่จะให้จบตั้งแต่เมื่อคืนนี้วันนี้ก็จบได้ แต่้ว่าเราคุยกันในฐานะมาปรกศึกษาไม่ใช่นเล่านิทานสู่กันฟังเป็นนั้นว่าวาระที่แล้วจบลงไปอาศัยที่ท่านธรรมิกาบาศกกำลังสนทนานอยู่กับลกูกลูกมีความสงสัยคิดว่าพ่อเพอหรือพ่อกลัวแต่ความตายจึงย,ยกมือห้ามพระสงฆ์ทั้งหลาย แต่ว่าท่านธรรมิกาบาสกมทวดาทั้งหลายเหล่านั้นหยุดเสียงแล้วที่ได้ตั้งใจจะฟังพระสวดมนต์ท่านมองไม่เห็นพระสวดมนต์มีความสงสัยยิงถามลูกว่าพระไปไหนลูกก็ตอบว่าพ่อห้ามเสร็จแล้วคันดาพระสงฆ์ท่านหลายเจ้งไม่ได้อยู่ต่างคนต่างไปหมด ่านจึงได้สแสดงว่าการที่ห้ามในความจริงไม่ได้ห้ามพระกพห้ามเทวดาที่ดดส,งส่งเสียงเอะวอยวต่างหากลูกสงสัยจึงได้ถามว่าเทวด,ดาชั้นไหนมีความสุขมีความรื่นเริงที่สุดลูกก็ตอบว่าเทวด,ดาชั้นดุสิต อันเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์และพระพุทธบิดาพระพุทธมารดาท่านยังบอกให้ลูกอธิษฐานว่าถ้าเรื่องรถของเทวดาฉันดูสิอยู่ที่ไหนก็ขอให้ผู้อะไรที่โยนไปคลอนโงนแลองงอนรถแม่ลูกทั้งหลายพากันปฏิบัติตามวงมอะไรก็คลองแต่ลูกมองไม่เห็นรถ มองได้เห็นพวงมลาลัยจุดนี่อยู่มาอากาศท่นยังกล่าวว่านั่นแหละเป็นเธอพวงมลาลัยเป็นรถของเทวดาชั้นดุสิตรเราจะขอลาเจ้าทั้งหลายไปอยู่ชั้นดุสิตตั้งแต่บัดนี้แต่ใครมีความตั้งใจและปรารถนาอยากจะใครไปอยู่มีความสุขอย่างเราเจ้าก็ปฏิบัติเช่นเดียวกับเรา เป็นอนว่าชีวิตทั้งเคลื่อนจากร่างกายแล้วก็ไปเกิดบนชั้นดุสิตที่พบมีร่างกายสูงสามขาวุฒิก็3 0สามร้อยเซนประดับด้วยเครื่องอลังการประมาณหกสิบเลี่ยงเปลี่ยนตายเดี๋ยวนั้นเกิดเดี๋ยวนั้น <c oughs> มีนาสอนพันหนึ่งแวดล้อมแล้ว มีมันแก้วประมาณยี่สิบห้ายอดปรากฏเป็นที่อยู่ของเธอข้าวที่แล้วมาจบลงตรงนี้ต่อไปขอต่อข้าวที่แล้วเป็นว่าบันเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายกลับมาถึงมหาวิหารแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วเจียงได้มีแท้พระพ,พุทธมัน อย่าตัดถามว่าพิกเวดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายมันด้นอนุบาสุกทมิกากลบาสุกได้ฟังทำแล้วไดอยังไงมันได้วิสุทธิ์ทั้งหลายได้ฟังแล้วยิงกราบทูนองสมเด็จพระเพรัตนแก้วว่าพันตีข้าแต่ผู้ภาคเจ้าผู้เจริญพระพุพพพพทธเจ้าข้าท่านุบาสก ในขณะที่ข้าพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่อนวาสุกได้ห้า,ามพระเจ้าให้หยุดเพราะว่าจงหยุดจงรอก่อนจงรอก่อนครับแล้วก็บรรดาเวลานั้นบุตรทินได้คุมบาสุก็พากันร้องไห้ข้ามคนคนที่ตั้งใจฟังธรรมไม่มีพวกข้าพระพุทธเจ้าจึงปรึกษากันว่าบัดนี้ไม่เป็นโอกาส กในก,กจอาสนะมาในขณนะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าพิฆวีดูก่อนพิ่สทั้งหยอุบาสกนั้นจะได้กล่าวคำทัดทานห้ามปรามพวกเธอก็หามไม่น,นี้ก็เพราะว่าบรรดาเทวดาทั้งหลายหกชั้นต่างคนต่างอารุธมารับชั้นละคัน รรนดาศิวดาคนนั้นก็นั่งในรถเต็มต่างคนต่างเชื่อเชิญท่านธรรมิกะอุบาสกว่าขอท่านธรรมิกาอุบาสกจงไปแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นเทวดาเชิญจาตุมหาราชมีใครกล่าวว่าขอท่านธรรมิกะอุบาสกไปแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าไปเทวดาชั้นดาวดึง เ้าเจ้าเทวดาชันาาาช้นยามาเข้าไปเจ้าเป็นเทวดาชั้นดูสิตเจ้าเป็นเทวดาชั้นนิมาระดีพเจ้าเป็นเนีเทวดาประนิมิตวสอด,ดีร้องแค่เสียงให้ใส่กรบเสียงธรรมเมื่อเธอไม่ปรารถนหายจะฟังเสียงเทวดาก็เสียงเทวดากรบเสียงธรรมจึงได้กล่าวกับเทวดาเหล่านั้นรอก่อนรอก่อน เอ็นดายิสุทธ์นั้นหลายมีเื่องกราบทูลพระองค์สมเด็จพระจอมไตรา่าเป็นอย่างนั้นหรือพระพุทธเจ้าค่ะองค์สมเด็จพระบรมาศาสดาทรงตรัสว่าเป็นอย่างนเธออิสุทธ์นั้นหลายเหล่านั้นจึงได้กราบทูลถามต่อไปว่าเวลานี้ธรรมิกาอุบาสกเกิดที่ไหนพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาส,สดาจะได้มีพระดีเกดีกาตรวว่าธามิกาอมบาศกเป็นผู้เกิดในชั้นดุสิตบรรดาสนท้องหลายยังกราบทูลถามว่าข้าแต่ว่าผู้มีพระภาคผู้เจริญอุบาศกนั้นเที่ยวชื่นชมในถ้ำกลางญาติในโลกนี้แล้วเกิดในฐานะที่เป็นชื่นชมในชาตินั้นะในชาติอื่นอีก และพบอื่นอีกเรยพระพุทธเจ้าค่ะสมเด็เจพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดว่าพิฆวีดูก่อนพิสุทธิ์ลายเป็นอย่างนั้นรู้ว่าทุกธรมีการอุบาสกเมื่อเขาเป็นมนุษย์อยู่เขามีความรื่นเริงพฤติรกรรมที่เป็นกุศลแต่เวลาก่อนจะตายเพราะเป็นคนไม่มีมีความไม่ประมาท เพื่อนชื่อว่าคนที่ไม่ประมาทจะเป็นเครือข่ายก็ตามจะเป็นบรรพชตก็ตามย่อมบันเทิงในโลกทั้งปวงทีนี้ตัดได้องสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตัดใหม่คาถานีวา้ว่าผู้ทําบุญไปแล้วย่อมบันเทิงในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง พอให้ความหมดจดแห่งกรรมของตนย่อมบันบเทืองล่าเืิงอยู่เป็นนิดเคลนเม่องค์สมเด็จพระธรรมสามุทิสแสดงพระธรรมเทศนาจบให้กล่าวว่าคุันมากได้เป็นพระอริยบุคคลมีประโสูดาบันเป็นต้นพระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์กับบรรดาประชาชนทั้งหลายอย่างนี้เป็นอันว่าเรื่องราวของธรรมิก่าบาศก จะจะว่ากันโดยเนื้อเรื่องจริงๆนี่ก็จบกันตอนนี้ด้วยการฟังพระสูตรแล้วไม่ได้ฟังนิทานกันการฟังพระสูตรเราฟังเพื่อเอาคุณประโยชน์เจ้าท้องเรื่องนี่ถ้าอยกลับถอยหลังลงไปอีกทีหนึ่งเรื่องราวของพระสูตรในความจริงเป็นมายัางไง ทำไม,มท่านธรรมิกาอุมาศกตายแล้วจึงไปชั้นดุสิตความจริงสวรรค์ชั้นดุสิตนี่เข้ารู้สึกว่าจะยากมากเพราะท่านที่จะเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตนี่ไม่ใช่เป็นของง่ายจะเข้าได้กต่เพียงคนสามประเภทเท่านั้นคือหนึ่งพระพุทธบีดาหรือพระพุทธมารดาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรือท่านที่สองก็คือพระโพธิสัตว์อันดับที่สามก็ได้แก่พระอริยเจา้าที่ตายแล้วแต่ว่าพระอริยเจ้าที่ยังไม่เข้ายังไม,ไม่ไม่ถึงรนิพพานยังไม่ถึงอรหัตผลมีพระโสดาบันปฏิปริผลเป็นต้นหรือพระโสดาปฏิผลเป็นต้นนี่นี่ถ้าจะถอยหลังถามก็ลงไป ว่าเทวด,ดาทั้งหกชั้นเนี่ยชั้นไหนไปเกิดได้ง่ายที่สุดไม่ต้องตอบว่าถ้าเราต้องการจะเป็นเทวด,ดาทุกชั้นก็ที่ว่าถ้าเราทําคุณถึงความเป็นเทวด,ดาชั้นไหนเราเกิดชั้นนั้นง่ายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเกิดเป็นเทวด,ดาไม่ใช่ของยากแล้วก็ไม่ใช่ของง่าย คุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดามีอยู่ถ้าเราจะตายแล้วประสงค์จะเป็นเทวดาเราก็ต้องเป็นเทวดาก่อนตายเพอในขณะที่เป็นมนุษย์นี่เราต้องเป็นเทวดาเสียก่อนเมื่อตายแล้วจึงจะเป็นเทวดาถ้าเราเราอยญ่จะเป็นพรหมเราก็ต้องเพรียงเป็นพรหมตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์ เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เราก็ไปเกิดเป็นอมถ้าเราอยากจะเป็นพระหันเข้าสู่นิพพานไปเข้านิพพานเราก็ต้องเป็นพระที่เป็นบุคคลที่เข้าถึงนิพพานก่อนคือนิพพานประวัดับคือนิจิตดับจากความชั่วหมดความชั่วในกินโลพระโทสะโมหะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในอารมณ์ของความชั่วทั้งหมดเืื่อรำใดก็ตามที่เป็นนิจจังก็ดีทุกขังก็ดีนัตตาก็ดีไม่มีสาหรับใจใจเป็นสังขารเปีค้ายานมีอารมณ์วางเฉยดับเฉยจากราคะความรักในเพศเฉยจากโทสะความโกรธและเฉยจากโลภความโลภ เชจากโมหะความหลงเมียลมผ่องใสที่สุดจึงจัดว่าเป็นผู้ดับดับความชั่วสม,มุดเมีารมสนิทมีจิตเป็นสุขพระจาถามว่าพระอรหันต์มีการเจ็บไข้ไม่สบายมี ความป่วยมีความไข้ไหมก็ต้องตอบว่าขึ้นชื่อว่าธรรมดาของขันห้าไม่มีใครหนีพ้นอาการที่จะพ้นจากการขันการเกิดแก่เจ็บตายเมื่อเกิดแล้วพ้นจากแก่เจ็บตายพัดพลาดจากของรักของชอบใจไม่มีแต่ถ้าว่าอารมณ์ของพระหันนี้พ้นไปได้จากอารมณ์แห่งความบนบายคืออารมณ์ยึดถือ มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเดียงศัตว์ว่าร่างกายเห็นร่างกายคนคนดีเห็นร่างกายสิกคก็ดีเห็นวัตถุธาตุก็ดีอารมณ์ของพระอรหันต์ไม่มีความผผกผันในร่างกายของตนเองในร่างกายวัตคุอืน่นในร่างกายของสัตว์และวัตถุธาตุพระอรหันต์มีรมดับความวุ่นวาย ไม่ความไม่ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาในเมื่ออะไรเป็นธรรมดาสิ่งนั้นพระอรหันต์ทรงยอมรับนับถือธรรมดามันมอยู่ที่ไหนอะไรเป็นธรรมดาเมื่อเราเกิดขึ้นเราก็พบกับธรรมดาตัวหนึ่งคือความแปรปรวนของร่างกาย การแปรปรวนของดินฟ้าอากาศความแปรปรวนของอารมณ์นี่พระหันยอมรับนัถเทวะอก,การไม่ทรงอยู่ของร่างกายความไม่ทรงเป็นปกติของอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวชื้นเดีย๋ยวแฉะอารมณ์ของบุคคลก็ไม่มีอาการทรงตัวประเดี๋ยวดีประเดี๋ยวร้ายคนคนเดียวกัน เดี๋ยวก็มีอารมณ์ร้ายประเดี๋ยวก็มีอารมณ์ดีเป็นว่าความแปรปรวนประเภทนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกมันโลกมันเกิดขึ้นมาแล้วก็จะพบอาการอย่างนี้ฉะนั้นอาการใดๆที่เพิ่งเกิดมีเกิดขึ้นเรื่องนี้พะระรหันไม่ยงป่อยมันเพราะว่าเป็นคนเลิกบ้าไปแล้ว หรือไม่มีอารมณ์ฝืนถ้าอารมณ์ฝืนยังมีโยกเพียงใดขนาดนั้นก็ชื่อว่าอารมณ์บ้ายังมีเพียงนั้นถ้าขนาดใดไม่มีอารมณ์ฝืนขนาดนั้นก็ไม่มีอาการบ้าเป็นอันว่าพระอรหันต์มีอารมณ์สบายมีอารมณ์ดับสนิทจากความเร,ร้อนจากอำนาจของความรัก อำน,น้าขึ้นความโลภอำน้าขึ้นความโกรธอำน้าขึ้นความหลงเมื่อทุกคนทําจิตได้อย่างนี้ทุกคนก็เป็นพระอาหารหันต์นี้นก็ไปนิพพานได้เป็นอันว่าท่านผู้ใดจะไปนิพพานก็ต้องถึงพระนิพพานก่อนตายนิพพระประด,ดับเพื่อดับความชั่วนี่ถ้าเราจะไปในรกเราก็ต้องเป็นสัตว์นรกก่อนตาย สัตว์ในรกบูชาอะไรสัตว์ในรกบูชาความชั่วจริงๆห้าอย่างเชื่อทรงคุณความชั่วจริงๆห้าอย่างและมีกิเลสที่เศษอีกเยอะเช่นหนึ่งไม่ยอมรับนับถือในสิทธิในชีวิตร่างกายของบุคคลอื่นพยายามคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้รับความทุกข์ะถึงกับความตาย อารมณ์ของเขาครุกคิ้นอยู่แบบนั้นรายการที่สองอยากจะยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบคคลอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบทำโดยที่เจ้าของเขาไม่ให้อารมณ์คิดอยู่แล้วก็ทำด้วยเพียงแค่ได้คิดอย่างเดียวก็ไปแล้วสามมีความปรารถนาจะอยากได้บุคคลอื่นที่เขาผงแหนมาเป็นคค่ครองของตน ที่เรีกว่ากามีสามเมรมมในปราถนาใครจะพูดปดพูดคำหยาบพูดจอเสียดพูดเพ้อเจอเแล้วไหลไอจีนะแล้วก็หา้าชอบดื่มสุราหรือม,มีไรของหมักดองหรือว,ว่าของกลัน่นทำให้จิตมีความเมามายตกในลักษณะของความประมาท ที่องค์สมเด็จพระบรมมลุกขนก็น่ายแกล่าวว่าเราเมื่อกธาตุแต่การนี้ไปนรกแน่แต่ความจริงอาการไปนรกืร่อเกิดเป็นเปลียนแปลสุรกายสตยิฉันไม่ต้องทําเลยก็ยังไปได้เพราะว่าความดีส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศสสะสันดาสมาสมุทตรสรงตรัสอย่ยางในเรื่องราวของมัตฐกุณฑลีเทพบุตร สเมเด็จพระพูทมีพระพายเจ้าทรงตรัสว่าคนที่มีความเลื่อมใสในเราแต่เขาไม่เคยฟังธรรมเขาไม่เคยถวายทานเขาไม่เคยรักษาศีลเขาไม่เคยมีความเคารพด้วยมือแต่ว่าเพียงมีจิตเลื่อมใสเท่านั้นเขาก็สามารถไปสวรรค์ได้ ไม่ใช่แต่พมะคนณดิมๆทีเทพบมุแต่คนเดียวแม้แต่คนอื่นก็มีอาการเช่นเดียวกันคนที่เริ่มสายในเราแม้แต่เพียงไม่เคยทําสการะก็สามารถจะไปะสวรรค์ได้นั้นไม่ใช่จํานวนร้อยไม่ใช่จํานวนบาทพันไม่ใช่จํานวนหมื่นไม่ใช่จํานวนแสนมีมากกว่านั้นหลายเท่า แอนนอกไปจากนั่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากก็ล่าวว่าจิตเตสังคิติเททุคติปาธิกังขาคนที่ปะไปยบายอบายในอบายภูมิสี่ก็เช่นเดียวกันถ้าจิตใจสมองยังไม่ระเมิดบัญญเวณทั้งห้าประการเป็นได้เพียงอารมณ์คุ้นคิดอยู่อยู่เท่านั้นเขาก็สามารถไปอบายภูมิได้ จะกล่าวต่อไปถึงเรื่องราวขังนางอะไรละ่ะด่มเชื่อเทียแล้วพระนางมณนิกาเทวีซึ่งเป็นมเหสีของพรเจ้าประเสนที่โกศลอย่าลืมนะว่าเมืองนี้เนะี่ยมีพระราชามีนามาโกศลเหมือนกันหมด พระบรมราชินีนาถก็มีนามว่ามณีกาเทวีเหมือนกันกี่องค์กี่องค์ก็เหมือนกันก็นไม่มีมณีกาเทวีหนึ่งไม่มีมณีกาเทวีสองมณีกาเทวีสามท่านทิ้งนามไว้เฉยๆเหมือนกันหมดชื่อเดิมจะชื่ออะไรก็ช่างขึ้นมาเป็นพระบรมราชิน,นีก็มีนามว่ามณีกาเทวี ตามพระบาลีท่านทรงตรัสว่าพระน,นางมณีกาเทวีนี้เป็นสตรีที่มีจริยางามมากและมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าม,มากในขณนะเมื่อองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าทสมพระชนอยู่เธอมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครูถวายทานไม่แพ้นางวิสาขา ตะได้ว,ว่ากรรมคุณนางที่จะต้องไปลงนรกจุนนิดหนึ่งคำว่านิดหนึ่งก็คือเมียเท้าข้างขวาไปจุ่มอยู่ในนรกแค่ข้อเท้าแต่ร่างกายของเธอแต่งตัวเหมือนกับนางฟ้ากรรมนี้ก็เพป็นปรากฏแต่กรอรมคิดมีความเศร้าหมองของจิต นในก็ได้แก่ตามพระนบาลีท่านบอกว่าในคืนวันหนึง่งตอนดึกเธอลุกประรานาจะไปปัดสาวะถ้าถ้าว่ามันมืดไม่เวฟ้ายอย่างสมัยนี้ลุกไปเท้าวขวาไปสะดุดเท้าของพระราชสวามีเข้าเป็นเหตุให้มันนายเจ้าเสียใจมาก ก็ขึ้นเชีว่วกรรมชั่วอย่างนี้ไม่เคยมีสำหรับพนางมเมื่อพระเจ้าเสนาธิโกศลมรรษัยเป็นบาทเท่าเธอก็ปลอบว่าไม่มีโทษน้องนางเจตนาร้ายของน้องไม่มีที่ให้อภัยด้วยคนที่เคยมีมัญญาติดีจริยาดีไม่กระทบกันหน่อยใจก็จะหวั่นไหวเศร้ามองไม่ได้ เหตุจานั้นมาเวลาที่นางตายจากความเป็นคนตายเป็นแล้วในขณะที่อะจายไอารมจิตมันไปคิดอยู่ตรงนี้ว่าเรานี่มีความชั่วนักสร้างความไม่ดีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเอาเท้าไปสะุดเท้าสามีเข้าใจมันเศร้าหมองเสียใจเป็นที่ว่าความชั่วร้ายอย่างนี้ไม่เคยมีสําหรับเรา เพียงเท่านี้องค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้ากล่าวว่าอาศัยที่เธอมีลมเศร้าหมองหน่อยหน่อยดีแต่ความจริงสร้างความดีไว้มากแต่ตอนที่จิตจะออกจากร่างจิตไปคว้าอารมณ์เศร้าหมองเขา้าเมื่อตายคือจิตพ้นจากร่างกายมีร่างกายประดับปรรดาแฝงราวเต็มอำนาจวาสนาบารมีเป็นนาคว้า แต่ว่าต้องเอาเท้าข้างขวาที่สะดุดเท้าพระราชสวามีไปจุมจ่มอยู่ในนรกเจ็ดวันมนุษย์นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นแค่เจ็ดวันมนุษย์เท่านั้นถ้าหาวิญนับวันในนรกก็ชีวิตปัดสักสองสามวินาทีห็จะได้เป็นเวลาประเดี๋ยวเดียว นี่เป็นอันว่าคนที่มีความรักความเคารพในองค์สมเด็จตัณมาสัพพธเจ้าเลื่อมใสจะเฉพาะในใจย,ใย,ยังไม่เคยเคยทำบุญยังไม่เคยฟังเทศยังไม่เคยทำอะไรทั้งหมดเพียงแต่เพียงเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมสุคตเขาผู้นั้นก็สามารถไปเกิดเป็นเทวดาได้อย่างมาแต่กุณลีเทพบ,บุตรั้นใด บรรดาบุคคลทั้งหลายที่ทำกำลังใจเศร้าหมองเจ็ดจิตตกอยู่ในอำนาจของความชั่วคือทำตัวให้เศร้าหมองแ,แน่ในอารมความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งเวลาจะตายใจน้อมไปในส่วนที่รทำที่เป็นอกุศลก็สามารถทำตนให้มอบายายติมได้ ฉะนั้นขอมันดาพวกท่านทั้งหลายจะเป็นมิสุสมัมเนห์อมบาสุกอมบาสิกาก็ตามขอท่านทั้งหลายจงยึดมั่นในคุณธรรมของธรรมิกาอมบาสุกไว้ว่าธรรมิกาอมบาสกตัดความชั่วความโลภแน่ไม่การให้ทานเป็นปกติจิตนิยมการให้ทานเป็นสำคัญ รายการที่สองยึดมั่นในองค์สมเด็จพระสงทันบรมศาสดาและพระอริยสงฆ์เป็นผู้ไม่อิ่มไม่เบื่อในการฟังธรรมรายการที่สามท่านเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์รายการที่สี่ท่านเป็นผู้มีกัญญาณธรรมคือความงามของจิตได้ก็จิต คนจากนิวรณ์ห้าเบิกการมีอำนาจเหนือนิวรณ์ห้าเบิกการความทุกข์ของอารมณ์คือนิวรณ์ห้าเบิกการไม่สามารถจะทำลายท่านได้ยานั่นก่อนที่ท่านจะตายจิตใจของท่านเยังในุ่นคิดในธรรมอยากจะฟังพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเดนน็จพระจินรวรได้แก่มหาสติปัฏฐานสูตร โดยทั้งนั้นว่ามหาสติปัฏฐานาสูตรนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังไม่สมไม่ไม่ทรงละยังทรงจิตคิดอยู่ดำริอยู่ใคร้าวนอยู่เสมอฉะนั้นบรรดาท่านหลายในําสนกของเรามีความชำนาญทุกอย่างในมหาสติปัฏฐานาสูตรในกรรมฐานสี่สิบนั้นในทุกอย่างที่ะพึงมีคติที่พึงปฏิบัติ ท่านด้สนดับแล้วทุกประการจากสำนักขององค์สมเด็จพระกิตติมานคือจากคำสอนที่เราได้ฟัง้าว่าท่านหายไม่ประมาทอยู่ก็ชีอว,ว่าจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูเต็มตัวที่เดยกว่าสมณเพื่อทรงทำความดีอะไรท่านหลายลองดูเวลาก็หมดแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติวแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจะมีเด็ผู้รับฟังทั้งหลายทุกท่านสวัสดี